มาผัดผักกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ผัดผักรวมนะคะ ใส่ อันนี้นะคะใส่แหนม แหนมยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะเอาผักใส่เฉยๆก็จะใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอย สักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไม่เยอะนะคะเพราะว่า แหนมมันก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆก็ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาใส่นิดนึง ก็น้ำมันหน่อยนะ ให้ผักมันสุกนะคะ ที่จะผัดให้มันนิ่มนะคะเพื่อนๆผักนี่ก็มีหลายอย่างนะคะบรอกโคลีกะหล่ำเห็ด ฟักทองแครอท ซื้อมาห้าแพ็คยี่สิบบาท ก็จะผัดกับน้ำมันหอยไปสักพักนึงค่อยใส่แหนม ไม่รู้ภาพจะชัดหรือเปล่านะคะเพราะว่า ถ่ายในบ้าน ทำกลางคืนนะคะกลางวันไม่ได้ทำเสียงดัง ใส่น้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะไม่สุก ใช้ไอ้นี่กระทะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เนี่ยค่ะเอาน้ำใส่จะให้ผักมันนิ่มนะคะพี่ทิพย์จะกินผักนิ่มๆ ฟันไม่ค่อยดี ปวดฟันช่วงนี้ ก็จะปิดฝาไว้แป๊บนึง ให้มันผักมันนิ่มแล้วก็ค่อยใส่แหนม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ผัดมาสักระยะหนึ่งนะคะน้ำยังไม่แห้ง จะให้ผักมัน นิ่มๆหน่อย ที่จะใส่แหนมเลยนะคะใส่แหนมเข้าไปค่ะ ผักเริ่มจะสุกแล้ว ใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึงเพราะว่า มันไม่เข้มข้นเท่าไหร่ ก็เป็นสองช้อนโต๊ะนะคะ ผักน่าจะสุกแล้วล่ะเพื่อนๆ ก็พี่ทิพย์ พอแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวชิมรสก่อนนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง อืมใช้ได้แล้วค่ะ ใส่น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆรสชาติแหนมออกมาพอดีเลยเป๊ะเลย ก็ปิดไฟแล้วนะคะ น่าทานใช่ไหมคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้กินข้าวสวยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ที่ก็กินข้าวสวยอีกอะ นี่หน้าตาน่าทานใช่ไหมคะ กินเน้นกลับอีกแล้วนะคะ อืมร้อน รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆนะคะเพื่อนๆ หนังสือ มาเลยค่ะมากินด้วยกัน มากินด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะเพราะมันก็จะออก เปรี้ยวเปรี้ยวแหนมนะคะ เพราะแหนมมันเปรี้ยวแล้ว แจ่มเลยนะคะลองเอาไปทำทานนะคะ ผักเขามีสารพัดอ่ะผัก กะหล่ำม่วง กะหล่ำปีแล้วก็ผักกาดดอกบล็อคโคลี่ กินไม่หมดก็รอบดึกอีกนะ นี่เพิ่งจะเพิ่งจะสองทุ่มเอง ก่อนเที่ยงคืนที่ก็กินอีกรอบนึง แต่ผัดแบบนี้นะต้องทานร้อนๆนะเพื่อนๆอร่อย เย็นแล้วก็ มันจะเหนียวเหนียว แซ่บนะคะเพื่อนๆอร่อยมาก น้ำที่เป็นสีนี้มันเป็นเพราะกระหล่ำม่วงนะคะเพื่อนๆ กระหล่ำม่วงมันออกสีเนี้ย <laughs> อร่อยอร่อย กินหมดแน่นอนนะเอาไม่หมดนะคะเพื่อนๆขอกินกลับแล้วกัน มันเยอะ ข้าวเดี๋ยวเก็บไว้กินกับปลาได้ มีปลา มีปลาย่างอยู่ ครึ่งตัว <laughs> กับข้าวนี้ไม่กิน ตอนแรกนึกว่าข้าวมันนิดเดียว หิวตาลาย แหนมสมัยนี้นะเพื่อนๆ เนื้อหมูมีนิดเดียว มีแต่หนัง ไม่รู้จะเขี่ยทำไม เขี่ยก็กินอยู่ดี <laughs> หมดแล้วนะคะ เหลือแต่หนังหมู ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ถ้ามีเวลาทำคลิป จะพยายามหาเวลาทำคลิปให้ได้เนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ